ปี 2026 คือปีที่ทั่วโลกต้องหันมาจับตาดูยานเกราะรุ่นใหม่ของจีนอย่างใกล้ชิดเมื่อบริษัทเนริงโคจากจีนเปิดตัวรุ่นปรับปรุงใหม่ล่าสุดของรถถัง VT-4 ซึ่งนอกจากจะได้รับการอัปเกรดด้านอาวุธเกราะและระบบควบคุมแล้วยังเป็นรุ่นที่ถูกพัฒนาให้ตอบสนองความต้องการของประเทศพันธมิตรโดยเฉพาะและหนึ่งในนั้นคือประเทศไทย VT-4 รุ่น 2026 หรือที่หลายคนขนานนามว่าพยัคฆ์เหล็กยุคใหม่ คือการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งแบบรถถังหลัก MBT เข้ากับเทคโนโลยีดิจิตอลที่ทันสมัยตอบโจทย์การรบในศตวรรษที่ 21 อย่างสมบูรณ์แบบ vt4 รุ่น 2026 คืออะไร รถถัง vt4 รุ่นใหม่ปี 2026 คือเวอร์ชันล่าสุดที่พัฒนาต่อยอดจากต้นแบบ vt4 ที่ประเทศไทยสั่งเข้าประจำการตั้งแต่ปี 2560 เป็นต้นมาซึ่งรถถังรุ่นเดิมได้รับเสียงตอบรับดีในด้านความแข็งแรงความเร็วและค่าบำรุงรักษาที่ต่ำ เวอร์ชัน 2026 นี้มาพร้อมการเปลี่ยนแปลงใหญ่หลายด้านโดยเน้นไปที่ ระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ เกราะป้องกันแบบผสมรุ่นใหม่ ระบบอาวุธควบคุมอัตโนมัติ ความสามารถในการรบทั้งกลางวันและกลางคืนแบบ 360 องศา การพัฒนาในครั้งนี้ถือเป็นอัปเกรดระดับลึกที่ช่วยให้ VT-4 สามารถเผชิญหน้ากับรถถังยุคใหม่จากตะวันตกได้อย่างไม่เป็นรอง ขุมพลังใหม่ เครื่องยนต์ที่ทรงพลังยิ่งขึ้น vt-4 รุ่น 2026 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ 1,300 แรงม้าเพิ่มจากรุ่นเดิมที่มีเพียง 1,200 แรงม้าทำให้สามารถทำความเร็วบนถนนเรียบได้สูงสุดกว่า 75 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และความเร็วในพื้นที่ขรุขระประมาณ 40-50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบกันสะเทือนแบบใหม่และชุดเกียร์อัตโนมัติถูกออกแบบให้รับแรงกระแทกได้ดีขึ้นทำให้สามารถเคลื่อนตัวในภูมิประเทศที่ยากลำบากเช่นพื้นที่ภูเขาหรือป่าทึบได้ดีกว่ารุ่นก่อน นอกจากนี้ยังมีการติดตั้งระบบระบายความร้อนแบบอัตโนมัติทำให้สามารถทำงานในอุณหภูมิสูงได้โดยไม่เกิด overheat แม้อยู่ในเขตร้อนอย่างประเทศไทย อาวุธหลัก ปืนใหญ่ 125 มิลลิเมตร ระบบยิงอัจฉริยะ vt-4 รุ่น 2026 ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตรแบบลำกล้องเรียบพร้อมระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติ Autoloader ที่สามารถยิงได้สูงสุด 8 นัดต่อนาที รองรับกระสุนหลากหลายประเภทได้แก่ กระสุนเจาะเกราะแบบ Axis กระสุนระเบิดแรงสูง Heat กระสุนระเบิดรอบตัว He และที่พิเศษกว่านั้นคือระบบควบคุมการยิง FCS รุ่นใหม่ที่ใช้ AI คำนวณวิถีกระสุนแบบเรียลไทม์แม้ขณะเคลื่อนที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลถึง 4,000 เมตร และยิงได้แม่นยำแม้ในสถานการณ์เคลื่อนไหวเร็ว ระบบเสริม ปืนกลควบคุมจากภายในและจรวดต่อต้าน เหนือป้อมปืนติดตั้งปืนกลหนัก 12.7 มิลลิเมตร ควบคุมด้วยรีโมท RSWs พร้อมกล้องมองกลางคืนและกล้องอินฟราเรดนักแม่นปืนสามารถควบคุมจากในตัวรถโดยไม่ต้องเสี่ยงโผล่ตัว ยังมีระบบยิงจรวดต่อสู้อากาศยานขนาดเล็กติดไว้ด้านข้างช่วยให้ VT-4 สามารถตอบโต้โดรนและเฮลิคอปเตอร์ได้อย่างทันท่วงทีเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันรอบด้าน เกราะป้องกันระดับโลก ปลอดภัยทั้งลูกเรือและตัวรถ VT-4 รุ่นใหม่นี้ใช้เกราะผสมคอมโพสิตและ ERA Explosive Reactive Armor รุ่นล่าสุดที่สามารถป้องกันกระสุนเจาะเกราะจากรถถังหรือจรวดต่อสู้รถถังได้อย่างมีประสิทธิภาพ ภายในห้องโดยสารติดตั้งระบบดับเพลิงอัตโนมัติ ระบบกรองอากาศต้านเคมี ชีวภาพ และโครงสร้างลดแรงระเบิด เพื่อความปลอดภัยของลูกเรือทั้ง3นาย รถถังยังมาพร้อมระบบแจ้งเตือนเลเซอร์เมื่อมีอาวุธเล็งจากภายนอกพร้อมยิงระเบิดควันเพื่อพรางตัวและเคลื่อนที่ออกจากพื้นที่อันตราย เทคโนโลยีอัจฉริยะ เชื่อมต่อยุทธศาสตร์รบในยุคดิจิทัล VT-4 รุ่น 2026 เชื่อมต่อกับระบบควบคุมการรบ Battle Management System แบบเต็มรูปแบบสามารถส่งข้อมูลพิกัด แผนที่ ภาพสดจากกล้องเล็งและสัญญาณเตือนภัยให้แก่หน่วยอื่นได้แบบเรียลไทม์ ระบบนี้ช่วยให้ผู้บังคับการสามารถมองเห็นสนามรบจากมุมสูง และสั่งการได้แม่นยำและรวดเร็วยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นการรุกการตั้งรับหรือการถอนกำลัง บทบาทในกองทัพไทย เสริมพลังรบภาคพื้น ประเทศไทยได้บรรจุ VT-4 รุ่นแรกตั้งแต่ปี 2560 และมีการใช้งานจริงในกองพันรถถังจำนวนมากจากผลการปฏิบัติงานที่ดีเยี่ยมทางกองทัพไทย จึงได้สั่งซื้อเพิ่มรุ่น 2026 เพื่อเสริมแกร่งให้กับกำลังรบในภูมิภาค โดยคาดว่าภายในปี 2567 2570 กองทัพไทยจะมี VT-4 มากกว่า 100 คันกระจายกำลังอยู่ตามพื้นที่ยุทธศาสตร์เช่นชายแดนภาคตะวันตกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สรุป vt4 รุ่น 2026 ยักษ์ย้ายเหล็กแห่งสมรภูมิ vt4 รุ่น 2026 ไม่ใช่แค่รถถังแต่มันคือแพลตฟอร์มยุทธศาสตร์ที่ผสานพลังทำลายล้างเข้ากับเทคโนโลยีอัจฉริยะมันไม่เพียงแค่ยิงแรงและเกราะหนาแต่ยังคิดวิเคราะห์และปรับตัวได้ในสนามรบยุคใหม่ ด้วยดีไซน์ที่ดุดันพลังเครื่องยนต์ที่เหนือชั้นอาวุธที่แม่นยำและการป้องกันที่รัดกุมทำให้ vt4 รุ่นนี้คือหนึ่งในรถถังที่ศัตรูต้องผวาอย่างแท้จริง